วัดีเอฟซีสองกอกแกเนานองมน,นีห้ามาอยู่ที่บ้านก้อนยงบ้านก้อนยงก็เป็นบ้านหนึ่งเนาะที่ขึ้นกับเมืองหลักจึงเครื่องเสกฟองเนาะป่าไม้ของเข้ามือนก็คือมาเฮ็ดเวียงนำอำนาจการปกครองวาดใทเขจาเฮ็ดเพื่อนเพื่อนเก็บเหมียนทรโคง เดีวก็มาหมอไปทั้งวนันเขาจะแต่งตั้งคณะวิศว์ทุจรคุงคันวนันเนาะแล้วก็จัดเวลาระการเปิดทุจรคุงเขาอยู่คุมดุมของวนันมันก็นย่มอมเนาะตอนเช้าเขาขึ้นไปคุมเทิงเดี๋ยววันแล้วพาไปพี่ให้น้องเวร สำหรับการในเบยอของข้ากระชี่บริหารพี่น้องเบื้องนอกมีแต่สีไทยธรรมศาสตร์ทมพอบ้านเนี่กาเอาบรรยากาศของหอบีได้นอกให้พี่ให้น้องเขาเลยเบื้องนอกกันมีภยัยเลยมากกับมาเวดินนอกบรรยากาศเมืองระยึงเขาวิถีชีวิตวัฒนธรรมของประศชนเนาะ คือความสบายของของเตทวาอยูุซานเมืองเนาะนำไร้ไฟสวาฟ่างไฟเขาจะเอาไต่ไปเว้นมือก็อได้บเลเซียขานำมือขึ้น,นะนนะกันเนาะลอยไหลจากจากเลยเดือบุเชียขา่า อันนี้เงินตรีโจไออันกุ้ไปโจอันยาหัวย่งหัวขวดนักขึ้ไปเรื่องยาหนักไปเรื่องนี่จะหัวมันโตมันกินมลาห์กินอะไรยังเลือไม่ติดัวยังเลือแต่หัวอ้มันต้มหมององยัย ใครบอกหมอเขาจะเขาจะให้ตีจังอันนี้สีขุ่นมาโมนีพุ่ีพอ ขั้วไอ้เบอร์สนเขจะตกโศกตกเขียวเพี้ยนใต้นาะตามสอบถามะสะสเบอร์สนเขาจะว่าขั้วไม้ม่านงางกางครั้งนี้ตอนนี้เขายังทาทาในบ้านยังเป่าหนัำเตาอ่ะสั បាទៗ

อ้ยมากส่งผมมอนดีดีเว้ยฮะไปใช่วาอรแบนี้ก็มู่เ่นกินโอ้ยสไปบยานี่สังคุณจะกินใอรจกินได้กะสันฮะไม่เท่าไม่เท่าแล้วก็ยังโมย่ะ

จับึ้นบ้างหล่อจับค้นหญ่ๆเออเออไม่นรงเดียว่ะมาว่า,าพี่น้องมาตุ่มหัวขวดเฮ้ยผู้เดี๋ยวจะมาป่า,นปาเน้่ป่าเนี่ยี มอรเพื่อ,อส่วนเขจะเหินเท่าไทยหูเขะษัรนี้เมื่อเดินอนยานกลกองมาสันพากกันโมกากินดูวานเพื่นี้เมือเดนาอเรือได้นใน้านนี้เพือเ่อน,น,นอป่าจะกิน Cầm chiều Đi đợi trà đâu Ủa xem xem cái tôm bươi đi Ôi จิมงานสกินคาป๊อบเบิดลุนไปอยู่ทั้งหลังผุนยืนเป็นแถวทั้งนังนโุ่นหวรรวระันป๊อบหเบิาดัโอ้ย นำไล้ไฟสว่างเพียงอยู่บ้านเิ่นนำไล้จากจะทูกว่ายามแดงกนยังไล้แห้งอยู่นะเนาะไฟก็เป็นใส่ไฟฟ้านำยอดไฟฟ้าพดล่งแสงก็จะใส่ทื่ว่าไตไว้เบิดมือก็ได้เนาะเชื่อมกระหม่อมง่ายก็ขัดมัน ูุนีขอบควณจารย์วะมียห้องในบ้านดีโอ้โอ้ฮะป๊อปมีะบ้าเรโอ้มียห้องในบ้านก็ป๊อปตัวใหญ่ตัเลนกเขาของนองหนาห

าทีมงานกินส <c ười> ีนั่งรถปุ๊บต้อมาเดเอากองมาใส่หมอส่งผมมองหามแห่งไปกอนมูเป็นันส่งผมเป็นไรเนียในบ้านยังมาซอยก็เก่าเนาะ แซ ский, <b film> <S <S ่บๆพี <t ương cód ices> <t ương tradition> ่น้องเลยซีมน้องขจอาเลยค่ำหนึ่งน้าตอนดีมากขาจอดต้มจนเกลือยต้มลายสมองแซ่บจรอง

ไม <plex sy> ่ใช่เลยไม่ทํไม่ทํมันมากสองพอตบเมือมันอไต้ได้สักหักตัเปื่ยดีเนาะแมนแมนก็พอจะอยู่แต่ว่าก็หยาบเนี่ สำหรับคลิปนี้ก็พาพีตอนนองสำหรัก่อนน้องอย่างเราขอบใจทุกการติดตามทุกการคอมเมนต์มามีอยังกัอยากพูดอะไรก็พูดอะไรก็สามารถคอมเมนต์อยู่ของคลิปไรเด้อพี่น้องเด้วอย่าลืมน้องเป็นกำลังใจสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พุดกระดิ่งเนาะเพือ่ออุปกาในการเบิงคลิปต่อไปของสองก็เก็เส้นแนวเนาะอกอใจถูกทานดีว่าใหตุทิดตามเหมาะสมเนาะก็ให้ทุกทานมีสุขภาพแข็งแรงประสจจาทฐาโรภัยไข,ไข้เจ็บมีเงินใช้ได้หลายเดื่อพี่น้องเนาะคหรับคลิปนี้กระาำดีกว่าน้องพี่นอ้องมาพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี